Playlist by.
ดีเจอ้อมค่ะ ปิดท้ายกันที่ชอบใส่ใจนะคะ แน่นอนใครๆก็ชอบคนที่ใส่ใจถูกไหมคะคุณกวงคุณผู้ฟัง
แน่นอนแน่นอนครับ
ใส่ใจแล้วต้องเสมอต้นเสมอปลายด้วยนะคะ
อือฮึ
ไม่ใช่ใส่ใจเฉพาะช่วงที่อยากได้ แล้วพอพอได้ปุ๊บ ไม่ใส่ใจแล้ว
อา
อันนั้นไม่น่ารัก อันนั้นเธอเป็นคนไม่ nice
ครับ
แต่ไม่แน่หรอกคนเราทุกคนเปลี่ยนแปลงได้หมดอะวันหนึ่งเคยไม่ใส่ใจอยู่ๆวันหนึ่งก็จะคิดได้ก็ใส่ใจ
อือฮึ
วันหนึ่งเคยใส่ใจ และขี้เกียจคิดอ้าว
ครับ
ความรักเปลี่ยน ไม่ใส่ใจขึ้นมาซะอย่างนั้นนะคะ เราเริ่มต้นชั่วโมงนี้กับหัวใจปลาดาวอันดับที่ สิบสี่สำหรับ Playlist of the Week นะคะ ซึ่งคุณผู้ฟังสามารถติดตามได้วันเสาร์
ครับ
ถูกไหมคะ วันเสาร์เราจะติดตามกันสำหรับ Playlist of the Week แล้วมาต่อกันที่ไม่รับความเห็นต่าง
อือฮึ
แล้วก็กักตัวน้องวีและปิดท้ายที่ชอบใส่ใจสี่โมงเย็นกับอีก ยี่สิบ นาที สิ่งที่เราคุยกันจากชั่วโมงที่แล้วก็เป็นเรื่องที่ล่าสุดสำหรับชาวกรุงเทพกับการมี เอ ไอ ที่คอยสอดส่องดูว่า รถขับผิดกฎก็คือมาขับบนฟุตบาทสำหรับรถมอเตอร์ไซค์ถามคุณผู้ฟังว่าปรับ
ครับ
สองพัน บาท คุณคิดว่าสมควรหรือไม่
อืม
จำนวนส่วนใหญ่ที่ส่งข้อความมาก็จะมีบอกว่า ห้าร้อยพันหนึ่งไหม
อืม
ห้าร้อยพันหนึ่งไหม เพราะว่ามันก็แพงเหมือนกัน แต่ก็จะมีแนบมาว่าแต่ก็เข้าใจว่า สองพัน มันก็ดีตรงที่จะได้ทำให้กลัวไปเลย
อืม
บางคนถึงขั้นออกตัวเอียดมาเลยว่า ในฐานะที่เขาเองก็เป็นคนที่ขับมอเตอร์ไซค์ตลอดเวลา
ครับ อือฮึ
เขาก็ยังมองเลยว่าสมควรปรับแบบนี้
อืม
เพราะว่าจากผู้ว่าอัศวินจนมาถึงผู้ว่าชัชชาติ ทุกคนก็ได้ทำการประชาสัมพันธ์กันมาหนักมากนะครับ รวมไปถึงการให้บุคคลอื่นสามารถถ่ายวิดีโอ ผู้กระทำผิดส่งไปที่กรุงเทพเพื่อแบ่งส่วนแบ่งของค่าปรับได้ด้วยอ่ะอันนี้ก็แปลว่าเขาอ่ะ
เห็นว่าอืม
ก็ต้องรับรู้เห็นว่า ขนาดเขาขับเอง
อืม
คนผิดยังคงต้องควรได้รับสิ่งที่จะต้องเขารับผิดชอบอ่ะ
อืม
ถูกไหม
ใช่ครับ
ในขณะที่บางคนก็จะรู้สึกสมควรแต่ปรับสักพันหนึ่งไหม
พันหนึ่งอืม
แต่บางคนก็อาจจะบอกว่ามันอาจจะคล้ายๆกับเวลาที่ปรับรถอ่ะ
อืม
ปรับครั้งแรกยังไม่จ่ายหรอก
ครับ
ปรับครั้งที่สองอะถึงค่อยไป
อืม
หรืออีกทีหนึ่งมันมีผลต่อเมื่อถ้าเราจะต้องไปต่อภาษีต่อทะเบียนรถ
อือฮึ
อ่ะเพราะไม่งั้นต่อไม่ได้เพราะมีติดค้างอยู่อ่ะก็เข้าใจแต่ก็เราเราไม่รู้เรื่องระบบของการต่อภาษีตรงนี้ไงว่ามอเตอร์ไซค์เนี่ยมันเอาทะเบียนมาสวมได้ไหมหมายถึงว่าตอนขับบนฟุตบาทอ่ะ
อืม หรือว่าวันเนี้ยเขามั่นใจว่า เดี๋ยวจะต้องขึ้นฟุตบาทแล้ว สายแล้ว ฉันรถติดมาก
เออเขาเขียนปากกาได้ไหม
ถอด ถอดเสียก่อนได้ไหมอืม
เออเราก็ไม่รู้อะเนาะอะไรแบบเนี้ยอันนี้ก็คือเอาจริงคนเรามันก็มี
อืม
skill ในการที่แบบจะเอาตัวรอดอะแต่ถ้ากฎหมายมันทำได้จริงนะ
อืม อืม
อาจจะทำให้เกิดความกลัวบางครั้งคนเราบอกว่าทำไมเขาไม่รู้จักหน้าที่บางทีกว่าหน้าที่จะมาต้องเอาความเอาความผิด
อืม
ปรับให้ให้เกิดการรู้สึกกังวลในตรงนั้นก่อนป่ะ
ครับ
ถึงจะถึงจะกลับเข้าสู่ลูปนั้นนะเพราะผมเคยคุยกับเพื่อนบางคนก็บอกว่าไอ้ที่แบบอเมริกามันแบบว่า
อืม
ทุกคนดูกลัว เพราะมันกลัวไง
อืม เพราะมันปรับจริง
ไม่ใช่คนดีหรอก ก็บอกว่าบางคนก็เป็นคนดีจริง
อืม
แต่คนบางคนก็ไม่ได้ดี
ใช่
เพราะจะดีนะ แต่ว่ากลัวในระบบ
อืม
เพราะว่าถ้าเกิดไม่ทำ
เออ เขาขึ้นศาลเลยนะ
เดี๋ยวโดนโดน โดน โดนโดนแบบซีเรียส
อืม
เขาบอกว่าการโดน
ใช่
ticket ไม่ใช่เรื่องสนุกต้องลางานไปศาลหรือไปอะไรเงี้ย
ใช่ครับ ใช่ไปศาล ใช่
มันไม่คุ้ม เพราะฉะนั้นเขารู้สึกว่ามันมีผลระยะยาวในขณะที่ของเราเนี่ยยังไม่ค่อยมี
อืม
แล้วเมื่อไปจับก็จะแบบทำไมไม่จับคันนู้นด้วยอ่ะ
อืม
อ้าวเดี๋ยวเราผิดก่อนอะไรแบบเนี้ยนะ
เออ ใช่
คุณผู้ฟังก็เลยบอกว่าพอรู้แบบนี้พี่ไทยเราก็จะหาทางเลี่ยง
อืม จริง
ก็คือเราว่าเราจะหาทางเลี่ยงได้อะนะคะ ก็
ดันมาเก่งเรื่องนี้เสียแล้ว <chuckles>
พูดยากเลยอะ
อืม
เนาะ
อืม
แต่เราก็เชื่อว่าเดี๋ยวเราจะมีวิธีเอาตัวรอดป่ะ
อืม
ซึ่งมันไม่ดีไง
ใช่
วิธีเอาตัวรอดอย่างนี้มันไม่ดีนะคะคือเริ่มต้นทำไม่ให้ผิดมันก็ดีสุดอะแต่มันก็ลักไก่ปะ
อืม อืม
ก็ไม่รู้จะพูดยังไงอะนะไม่ได้สนับสนุนนะ
ใช่
แต่ว่าทำให้ถูกไว้นะคะเพราะว่าตอนนี้ใช่อยู่ว่าเขาทำแค่ห้าจุดแต่เขากำลังจะเพิ่มนะคะคุณผู้ฟังเพราะฉะนั้นก็ช่วยกันระมัดระวังตัวเองแล้วก็เตือนตัวเองด้วยก็แล้วกันว่าความถูกต้องความรับผิดชอบมันมาร่วมกันถูกไหมพี่กวง
ใช่ครับ
พูดถึงความถูกต้องความรับผิดชอบเอ่อเอาตรงๆเลยนะคะตอนนี้ถ้าประเทศไทยข่าวที่คนนึกถึงตอนนี้ข่าวอะไร
พี่ พี่ พี่หนุ่มของพวกเรา
ไม่รู้จะพูดคำว่าอะไรเลย
อืม
คือเราไม่วิจารณ์ตรงนั้นแต่ต้องบอกว่า
ครับ
เรื่องของคุณหนุ่มเนี่ยมันเลยทำให้มันมีคนที่ออกมาซับหลากหลายมากนะมีทั้ง support มีทั้งซ้ำเติมมีหลายแบบนะถูกไหม
ใช่ครับ
support ก็แน่นอนอ่ะเพื่อน
อืม
ครอบครัว
อืม
ต้อง support
ใช่ครับ
เขาอยู่แล้ว
อืม
ถูกไหมหรือบางคนก็
อืม
support เรื่องนึงแต่ในขณะเดียวกันก็ไม่ได้ชื่นชมแต่
อืม
support
อืม
ต้องแยกกันนะคุณผู้ฟัง
แยกใช่ ๆ
เพื่อนเพื่อนบางคนก็รู้สึกว่าเพื่อนเราผิด
อา
แต่ให้กำลังใจ
อือ ๆ
รู้ว่าเพื่อนผิดให้กำลังใจไม่ได้แปลว่าส่งเสริมแต่มันก็จะมีคนที่ดูแล้วนอกจากให้กำลังใจจะดูเป็นเพื่อนฉันไม่ผิดแล้วก็ส่งเสริมมันก็จะมีแบบนั้นผสมผสมไป
อืม อืม ครับ
ซึ่งพอมันมีแบบเนี้ยมันก็ทำให้หลายคนรู้สึกเอ๊ะกับความคิดเห็นตอนนี้บางทีตีกันด้วยความคิดเห็นแล้วนะ
อืม
เพราะว่าดอกเตอร์บุ๋มของอ้อมอะ
ครับ
อะไรดีบุ๋มก็ว่าดีอะ
อือ ๆ
บุ๋มก็บอกว่าอย่างนี้ก็ไม่น่าแบบบุ๋มก็มีความคิดเห็นในแบบหนึ่งเพราะว่าเขาก็เป็นคนที่ต่อสู้เพื่อสิทธิสตรีอยู่เหมือนกัน
อืม ถูกต้องครับ
ถูกไหมอันนี้ก็เป็นเรื่องของครอบครัวแต่เอาจริงๆนะคะบุคคลที่สามที่เข้ามาไม่ได้ผิดน้อยไปกว่าบุคคลที่สองที่เดินออกไปจากบ้าน
อืม
แต่เวลาโดนฟ้องเนี่ยเวลาเวลาคนที่หนึ่งเขาฟ้องอ่ะเขาฟ้องแยกนะฟ้องสามก็คือฟ้องสาม
อืม
<coughs> ฟ้องสามคือฟ้องสาม
อืม
และการที่อีกฝ่ายหนึ่งไม่พูดไม่ได้แปลว่าเขาไม่รู้สึก
อืม
ส่วนใหญ่แล้วอะแนะนำคุณผู้หญิงไม่ต้องรีบพูด ให้เก็บภาพ
ใช่
<laughs> ให้เก็บหลักฐาน
เก็บข้อมูลไว้ให้แน่น
แนะนำคุณผู้หญิงทั้งหลายนะคะ ให้เก็บหลักฐาน หลักฐานตัวที่จะทำให้คุณได้อะไรแน่ๆ ส่วนใหญ่มักจะเป็นหลักฐานที่ทำให้เห็นว่าเขามีสัมพันธ์กัน
อืม
ถ้ามีหลักฐานประมาณนั้น และทำให้ชี้ชัดและคนเข้าใจได้ว่ามันมากกว่าเพื่อน มากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟนอืมนั่นน่ะ
อืม
ก็อาจจะอาจจะได้ มันก็เป็นเรื่องเรื่องอีกเรื่องหนึ่งบางทีบางคนก็ไม่ได้ฟ้องเอาอะไรหรอกมันก็เป็นเรื่องของแบบความถูกต้องอะฟ้องให้รู้ว่าฉันไม่ได้ไม่รับรู้ แต่แค่ฉันไม่อยากจะทำอะไรป่ะ มันก็มีหลายแบบมากเลย
อืม
แต่มันต้องใช้ความอดทนที่สูงมากเลยนะ
ใช่ครับ
แต่สิ่งใดสิ่งหนึ่งเมื่อวานการแบบแสดงความคิดเห็น แล้วว่าสิ่งที่คน
ชื่นชม
มีรอยยิ้มที่สุดอะ
อืม
เสกโลโซ
<chuckles>
ที่เสกโพสใช่ไหม
อืม
ที่เกี่ยวกับเรื่องของกับให้เชื่อว่าแบบภรรยาที่แบบคู่ทุกข์คู่ยากอะนั่นอะแต่ที่พีเข้าไปคือประโยคถัดมา
อืม อืม
ว่าพี่เสกโพสเอง เผื่อหนุ่มผ่านมาดู และคำและคอมเมนต์ทั้งหมดคือ ครับแอดมินการ <laughs> หรืออะไรอย่างเงี้ยคือเดี๋ยว คือชื่ออะชื่อเสกแต่คนที่คอมเมนต์ใส่เข้าไปอะ
อืม
ครับแอดมินการ ผมเชื่อครับพี่
ยังไงล่ะ
คือแบบไม่มีคือมันก็เลยกลายเป็นอันที่เรียกรอยยิ้มแบบ มันไม่ได้รู้หรอกมันไม่มีใครรู้ว่าจริงๆจะเป็นใคร
อืม อืม
แต่ก็คาดเดากันไปใช่ป่ะ
ใช่ครับ
ก็เรียกได้ว่ามันก็เลยมีความเคลื่อนตัวกันในหลายๆจุด
อืม
ตอนนี้ก็เลยทำให้ภรรยาหลวงในหลายๆคน
อืม
เล็งเห็นแล้วว่าการเก็บหลักฐานคืองานของเราค่ะ
ถามทำไมเธอเอาแต่